หนึ่งก้อยนะครับเป็นหนึ่งก้อยครับมาเมืองครับสวัสดีครับอ่าหนึ่งก้อย
ร้อนตังอ่ะ
ไปทำอะไร
ตำส้มตำ
ตำส้มตำ
ส้มตำนรกแตก
ส้มตำนรกแตก นรกแตกจริงไหม
ตัวร้ายนรกแตก แม่จ๋า
นี่ไหน
ขอสากหน่อยสาก
นี่ไหนหนึ่งก้อยโอ้
ฝากสาก
สากอยู่ใต้เพคอมเนี่ย ไว้ไว้นรกแตกวันหยุดเป็นปะ เอาแบบเรียวๆเนี่ยครับ มาเด้อพี่น้องมาเมืองน้ำกัน บอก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 สูตรนี่ สูตรหนึ่งทัพพีน้ำตาลหนึ่งทัพพี พริกหอบหนึ่ง เป็นส่งกินก่อนหน่อยไว้ไว้ เวลากินก่อนหมูน อืมเอาไปเมืองเพื่อนครับไปเมืองเพื่อน ก้อยสูตรใหญ่หน่อย ก้อยสูตรย่า น้ำตาลเดี๋ยว อ่อยยื่นน้ำตาลมาแล้วอีกหน่อย ห้อยห้อยห้อย คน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  จับบอลกินมั้งไงที่เมือง
ใส่เกลือก่อน
เนี่ย ยืดขอบปลานะครับ
ต้องตัดด้วยเกลือนี่คือ
ตัดเดือดเกลือเพื่อนนะ
แม่นี้เนาะ
ปลาแดกปลาแดก
แดกตวง
แดกตวง หยิบเกลือใส่แล้วหยิบเกลือใส่แล้ว เยอะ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  เอาเข้าปลามึงยังไง ซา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 เดี๋ยว อ่าจะฝ่าเอาเขาที่ล่ะ ไหนไหนรสชาติ เข้ม
บ่ให้ล้างมือ
เมื่อกี้มันได้เอามือยิบเกลือแล้วก็ไปซิม
คุณดันได้ครับ อืม เห็นเสียงสวรรค์เลย
โอ้ยปลาทั้งนั้นเลย ปีกปลาไม่ก็บ่
ครับปีกปลา โอ้ยปีกมะปลา โอ้ย
ก็บ่พีบไม่ค่อยเนาะ
บุ้ยเอาท่านี้ขึ้นท่านี้ขึ้น
เมื่อวานได้ไหนเนาะ
อืม
พอแล้วมันสุกแล้ว
ทางนี้ขาวอยู่
โอ้ยเท่กับว่าให้เฮาท่าดีๆเท่
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวเนาะ
มันก็เลี้ยวกระทากันแหน่ มันบ่ครับ มึงกอยเฮา เว้ย เอาคนคนคนอุ้ยส่งแล้วส่งแล้วพี่น้องส่งแล้วอ่ามาเด้อมากินน้ำกันครับ
ใช้สุรสอยู่กับกอย
ใส่สุรสน้ำบ่อ่าคอมเมนต์ใครใส่สุรสไหม อ่าวิธีการทำกอยนะครับ มีบุกพร้าว อ่าที่น้ำตาลใส่ย่าย น้ำตาลนะครับนึ่งกอยสุกแล้วนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบนาทีนะครับกอย อ่า เกลือไม่ต้องใส่อีกก็ได้นะครับคุณแม่ เพราะว่ามันเค็มอยู่ <laughs> น้ำตาลอีกนิดนึงก็ได้ครับคุณแม่ น้ำตาลอีกหน่อยนะครับ เพิ่มน้ำตาลอีกเนี้ยหน่อยพอด อืม หวานหวาน
หวานตัดขาดิ
หวานตัดขาเนื้อโอ้โหจักหวานตัดขาผม เป็นไงทางนั้นไปแดก นั่นกับตำบักหุ่งครับไงโดยเชฟอ้อย
ไม่แล้วโอ้ยป้า
อ้อยอ้อยอ้อยควนขึ้นเหรออ้อย
โอ้ย
บ่
สีแดงสวย
<laughs> อ่านมาเบิ่งเบิ่ง
โอ้
เอ้ย โอ้พอดีงามพอดีงามโอเคโอเค
เดี๋ยวยังบ่จบพี่
พี่มาเนี่ย <laughs> ยังไงยังไง อืม อืม
คุณมีมี่
อาบน้ำอยู่ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ไม่ได้กินโดนหรอ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ
ใส่หมกเกลือ
อืมบอย
รับไปเพื่อนๆก่อน
ก็เอาแต่นั่นดิให้เรา จานถ้วยไปอืม
แดดทุกคนหรอ
นั่นปลา
ป้าก็ใส่หรอ ไม่มาฝากคนหรอ
พี่น้อง คือกินบ่เป็นดอกก้อยนั่น เหลืองนี่ก้อยข้าวเจ้านะครับ ขาวขาวก้อยข้าวเหนียว อืม แซ่บครับ
ปลาว่ามัน
โอ้ยมันแล้วกันเนี่ย ฝาก กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับมาคอมเมนต์มาพี่น้อง ว่าเป็นยังไงฮะ ใครเคยกินเนี่ยครับนะครับก้อย ใครเคยกินบ้าง
เดี๋ยวจะต้องห่อ
อุ่นอยู่
พูด
อ่าตำน้ำตำเลย ตำปิ้งปลาครับ อืม น้ำตำปิ้งปลาให้ดูด้านเดียวพอ
แล้วเอาหมูใส่
มันอีกอันหนึ่งมาได้ครับ
มากดก่อน
อืม โอ้ย
ข้าวเจ้ามาทอด
หยัง เขาหยัง
โอ้ยผู้อาบน้ำ
กินข้าวเจ้า
จับปะไปอ๋อไกลๆมั้งขอปากไกลๆนะ อืมจับ
ต้องอาบน้ำไม่ได้อาบมือวันหยุด
อืม มันหยุดเนาะเนี่ย
เดี๋ยวโห
เรียกดี กินขึ้นมากินหลด คุณจ๊อกคุณจ๊อกกินไม่ได้ครับกอยกินไม่เป็น
มาช้าอะไรฮะ
มีเอาแก้วน้ำออกมาด้วยหน่อย
ยิงปลากันมานิดนึงก็ไม่ร้ายแล้วครับไม่นิดนึง อย่างนิดนึง อ่าอันนี้ใส่ปลาเนี่ยจะถ่ายรูปนำเราเห็ดปลาปลาปกเอามาหันหน้า
โอ้ยลุงเอ้ยน้ำก็ยังบ่ได้อาบ
ถ่ายรูป หันหน้ามานิดนึงไปเซฟยูเตอร์จะฝ่าจะจะฝ่าเอาเขาที่หรอ เอาไหม
ใช่ของใจปาก
ยังไงถือจังสีให้แน่เนี่ย
น้ำก็ยังบ่ได้อาบอยู่ ว่าแล้วเป็นที่เตอร์ให้มันเนี่ย
หนึ่งสอง เดี๋ยวจะฝ่าหนึ่งสอง
ข้าวก็ขูดเองเด้อค่ะเด้อ
ครับ เจอกันครับฝากไว้ดำครับ
ไปอันนั้นนวล
หนึ่งก้อยหนึ่งก้อยพี่น้อง ได้บ๊ายบาย
ไปอัน นั้นใส่ไป